ต้องขอบคุณเฉินเทียนเกอและมู่เทียนซิงที่ดึงดูดความสนใจไปข้าเลยได้ดอกไม้แห่งความฝันมาง่ายๆแต่น่าเสียดายที่มีใครก็ไม่รู้ที่ได้ผนึกพลังของครึ่งขั้นขอบเขตตำนานขั้นสองไป นี่มันดอกไม้แห่งความฝันนี่หาขอบคุณนะที่เก็บเอาไว้ให้ข้านะเอ้ยฉินหนาน ปลักเอ้ย น่าเสียดายข้าก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้พวกเจ้าอยู่นะ แต่มันก็ไร้ประโยชน์ต่อให้ข้าจะมอบของดีๆให้พวกเจ้าพวกเจ้าก็ไม่สามารถเก็บรักษาไว้ได้อยู่ดีแต่ช่างเถอะข้าจะเป็นคนเก็บทุกอย่างเอง จะเจ้ามันน่าไม่อาย ข้าไม่เคยเห็นใครหน้าด้านขนาดนี้มาก่อนเลย ดูเหมือนว่าการชิงสมบัติจะจบลงแล้วภายในหนึ่งชั่วโมงถ้าเกิดเจ้าไม่สามารถเอาชนะฉินหนานได้สมบัติทั้งหมดจะตกเป็นของเขาและทุกคนจะถูกส่งออกไปข้างนอกทันที ทุกคนพวกเรายังมีโอกาสอยู่พวกเราต้องร่วมมือกันโจมตีเขา เฮ้อเฮ้อเฮ้อจะมาพร้อมกันก็เข้ามาพวกชอบรวมกลุ่มกันก็เหมือนกับมดต่อให้มีเยอะแค่ไหนมันก็แค่มดแหละนะ อย่าไปฟังเขาเร็วเข้าเข้าไปเลย ระเบิดพิษกวาดสวรรค์ บุ่ม เออเออนี่มันอะไรกัน บ้าเอ้ยสมบัติที่เขาได้รับจากสถานที่หนึ่งดาวคือผลไม้วิเศษที่มีพิษ เออช่วยข้าด้วย คือข้ายังไม่อยากตาย ดูเหมือนว่าการช่วยฉินหนานตอนนี้ก็คือต้องอยู่เฉยๆเฮ้อทั้งเฉินเทียนเกอและเจียงเฟยฟานตายกันทั้งคู่และคนอื่นๆพลังน้อยกว่าฉินหนานอีกคงจะเหลือทางเดียวแล้ว สึบ ติ้งติ้ง กระแกกแกก ฮ่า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  ฉินหนานข้าต้องขอบคุณเจ้าที่ฆ่าคนไปมากมายเช่นนี้ข้าไม่ต้องหาเลือดมาสังเวยเลยฟลึบ เครื่องสังเวยโลหิต ปัง ฟันได้ดีนี่ฟีนิกซ์เพลิงเหนือสวรรค์ พึม รักษา เจ้านี่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ฟึบ ความแข็งแกร่งของเจ้านี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตราบใดที่การสังเวยไม่หยุดมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนว่าจะมีทางเดียวที่จะกำจัดเครื่องสังเวยโลหิตนี้ได้ เราต้องฆ่าผู้อัญเชิญทิ้งซะ พี่ชายเราควรจะทำยังไงกันดีทำไมเครื่องสังเวยโลหิตถูกอัญเชิญมาแล้วยังไม่สามารถสังหารฉินหนานได้เลยหรือว่าเครื่องสังเวยยังไม่พอ มันจะต้องมีผู้เสียสละ บุ่ม ฮ่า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 ตอนนี้ได้ผู้เสียสละพอแล้วใช่ไหม นี่มันบ้าไปแล้วที่ฝังระเบิดไว้ในสิทธิ์ของตระกูลตัวเอง ฝึบ ฮ่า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 เครื่องสังเวยโลหิตอยู่ข้างหลังเจ้าแล้วฉินหนานตายไปซะ งั้นก็มาดูกันว่ากระบี่ของข้ากับดาบของเจ้าใครจะไวกว่ากัน เอ๊ะอะไรกันการฟันของเขามันเร็วขึ้น สึบ อะไรกันศิษย์ของตระกูลมู่ตายแล้วอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าเฉินเทียนเกอและเจียงเฟยฟานจะถูกหลอกใช้ แต่นั่นก็ช่วยให้เราได้สังหารพวกเขาด้วย ตอนนี้หมดเวลาแล้ว พวกเจ้าออกไปได้แล้ว เออเออเห็นได้ชัดว่าชินหนันไม่ได้มีความแข็งแกร่งแค่ขอบเขตเทวะ แต่เขามีความแข็งแกร่งของขอบเขตเทวะท้าทายกฎ ต่อให้เขาจะทำลายคำสาปของทวีปชางหลันได้ แต่คุณสมบัติของเขาก็ยังห่างไกล ดูเหมือนว่าข้าจะต้องไปคุยกับเด็กนั่นอีกครั้ง